โอเคครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Krawee Z นะ ตอนนี้เรามาอยู่กันใน Infestation NiceZ นะครับ อ่า เป็นเซิร์ฟแบบว่า เซิร์ฟแท้นะครับ เซิร์ฟ เซิร์ฟเถื่อนแนวแท้นะครับ อืม แบบแนว NiceZ แอดมินบอกว่าแนว NiceZ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ชื่อนี่ตั้งภาษาไทยได้ไหม อ่า เป็นผมไม่รู้แล้วกัน อ่า <laughs> ผมไม่รู้ เอาไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ โอเค ตั้งเป็นช่องของเราเลยแล้วกัน อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวลองเข้ามาดูในตัวละครก่อน อ่ะ ก็ของก็ไม่มีอะไรนะครับ โอ้ มี skin นะครับ มี skin แจกนะครับ มีของเป็นสหรัฐไหม ยู เอส เอ เนาะ ใช่ป่าวะ <laughs> น่าจะใช่นะครับ clan มีระบบ clan อ่า มีอยู่สอง สอง clan นะตอนนี้ ก็ skill นะครับ ทางด้าน skill ก็หน้าต่างใช้ได้นะ ผมว่าดีเลยนะ มันเข้าใจง่ายดีนะ เออ มันเท่ไปอีกแบบ ดูตัวละครนะครับ ก็ ต้องไอ้นี่เอามั้ง ซื้อในร้านค้าไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูร้านค้ากันก่อน ของก็จะประมาณนี้นะ โอเค ก็นะครับ <laughs> ของมันก็แนวเซิร์ฟแท้อะมาดูนี่ดีกว่า ไฮไลท์นะ ไฮไลท์ของแนว NiceZ คือนี่เลยนะครับ กล่อง การเปิดกล่อง skin นะครับ อันนี้น่าจะเป็นของใหม่มั้งนะครับ ราคา โอเค มีสเปรย์ด้วย ใช่ไหม อ๋อ ไม่มีตัวละครนะครับ อ๋อ นี่ไงครับ ตัวละคร แปดร้อย จี ซี นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในเซิร์ฟฟาร์มกันเลยนะครับ ไว้มาหน้าต่างนี้ก่อน ก็จะมี อันนี้คือยังไม่อัปเดตเข้ามานะ มันจะมี Official นะครับ Official เซิร์ฟธรรมดานะ โคโลนะครับ เป็นโคโล ก็ยิงกันตายนะ เซิร์ฟนี้นะครับ มี trade zone มีเคลียร์วิว มีล็อกกี้นะครับ ให้ลงไปนัวกันได้นะ แต่เซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่ครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาแบบว่าสำหรับคนหาของเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพรีเมียมนะ มีคน มีคนฟาร์มอยู่หนึ่งคนนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟฟาร์มกันเลยดีกว่า โอเคผม ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟกันแล้วนะ ซึ่งเขาก็จะ mark จุดบอกให้นะครับว่า สีชมพูนี่น่าจะเป็นบอสไหม น่าจะเป็นบอสนะครับ แล้วก็สี อ๋อ นี่ไง สีเขียวก็จะเป็นจุดเกิดรถนะครับ ซึ่ง <laughs> ผมมาเกิดจุดที่ค่อนข้างจะสุดยอดมากนะครับ ก็เราก็เกิดมาพร้อมกับไฟฉาย <laughs> ไฟฉายโง่ๆหนึ่งโอเค ผมจะรีบวิ่งเข้าเมืองไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากอไปเข้าเมืองดีกว่า โอเคครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเมืองแล้วนะ ซึ่งบอกเลยว่า มีคนลงเซิร์ฟมานะครับ ก็ชวนผมไปยิงนะ แต่ว่าผมก็เพิ่งมาเล่นนะครับ ไม่มีของนะ ผมจะไปยิงยังไงล่ะ ซึ่งในตอนนี้นะครับ เอ่อ ผมไปถามแอดมินมาแล้วนะว่า พรีเมียมนี่ยิงกันตายไหม ยิงกันตายนะครับ ยิงกันตายหมดเลยนะครับ ทุกเซิร์ฟนะ เว้นแต่แบบมันเป็นโซนนะ อุ้ย อุ้ย อย่า อย่า อุ้ย รู้สึกว่าจะตีตัวไม่ตายด้วยนะครับเนี่ย โอ้ ตายแล้วงี้ ตายแล้ว โห <laughs> ตีผีแบบว่าอยากได้มีดมากเลย อยากได้มีดมากเลยครับ ทำไม drop แต่บังเกอร์เอ่ย ไม่ได้ช่วยเลย <laughs> ไม่ได้ช่วยเลยครับ ไม่ได้เป็นประโยชน์เลย ซึ่ง คือแบบว่าเป็นการมาโปรโมทที่ค่อนข้างจะรันทดนิดหน่อยนะครับ ไม่นิดแหละนะ อืม คือแบบว่าก็เกือบจะตาย <laughs> นะครับ ตีผีได้โล่นะ ตีผีได้โล่ ซึ่งผมอยากได้เป็นยาหรือไม่ก็จะเป็นอาวุธตีจะดีมากนะครับ ผีต้องตีหัวนะ ตีตัวแบบนิวซีเซิร์ฟแบบ arcade ไม่ได้นะเอ้ย drop ดี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ สวยงาม แต่ตอนนี้ต้องการปืนนะครับ ต้องการปืนอย่างมากเลย เราจะไม่เดินไปทิศนั้นแน่นอนครับ อาจจะมีบอสนะครับ เห็นแล้วไม่ต้องแอบหรอก คือแบบว่ามันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับ ฟาร์มผี drop แต่ยากับโล่หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ผมอยากได้ปืนนะครับ ผมอยากยิงบอสให้ดูนะว่ามัน drop อะไรบ้างนะครับ ถ้ามีปืนผมก็จะไปลงนัวนะ อ่า พูดถึงปืนใน เอ็ม พี เจ็ด สุดยอดนะครับ เอ็ม พี เจ็ด นี่ก็ดีนะ ยิงคนตายเหมือนกันนะ ขอแค่ปืนนะ ขอแค่เป็นปืน แต่ยิงบอสนี่น่าจะยุ่งยากนะครับ โอ้ไม่นะ แย่แล้วนะครับ บอส บอสมันเห็นเราแล้ว โอ้ย ชีวิต เนาะ ชีวิต เนาะ ก็ <laughs> มันจะตายไหมเนี่ย ก็เงินขึ้นมาพอสมควรนะ โอ้โห แต่ของแบบมีราคาแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่มาเล่นเนี่ย เฮ้ย ไอ เอ็ม ไอ ไอ เอ็ม ไอ ครับทุกคน ในที่สุด ในที่สุดผมก็เจอ ในที่สุดผมก็เจอ โอ้ โอ้ แม่สาวน้อย โอ้โอ้โอ้ โอเคครับผม อย่างน้อย เอ็ม ไอ นี่การันตีได้เลยว่าบอสตายแน่นอนนะครับ อุ้ยดูเงินก็ฟาร์มมาเร็วนะสำหรับใครที่แบบ ขยันฟาร์มนะครับ ขึ้นเร็ว มาก โอเค แม็กหนึ่งก็น่าจะอยู่ละนะ กว่าจะได้ยิงบอสนะทุกคน โอเค เราก็มาถึงจุดตรงบอสแล้วนะ มา กว่าจะแบบเดินฟาร์มปืนหานู่นหานี่นะ กว่าจะได้นะครับ ทรหดมาก โอเค เอฟ เก้า ดูเลือดได้ไหม ไม่ได้นะ หรือว่ากด เอฟ เก้า ดูเลือดได้นะ โอ้ ไม่ตายด้วยครับ สุดยอด เอามา โอ้โห บอสแข็งมาก ไม่ตาย เออ เซิร์ฟสามารถกด เอฟ สิบ ซื้อซื้อของได้ได้ด้วยด้วยนะครับ พรีเมียม โอเค อืม ก็แห้งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอส ของ drop ก็ <laughs> ผมฟาร์มเกลือหรือมันเกลือวะ
เดี๋ยวผมจะทำการดิส
ไม่รู้ว่าดิสฟาร์มได้ไหมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะดิสฟาร์มให้ดูบอสอีกตัวหนึ่ง ว่ามัน drop ของแบบว่าโอเคไหมนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันเซิร์ฟหน้า โอเคผม มาอยู่เซิร์ฟที่สอง ซึ่งผมบอกได้เลยว่า อ่า ไม่รู้ว่าเตือน ไปหรือยังนะครับ แต่ว่าแอดมินบอกว่าเซิร์ฟ เซิร์ฟฟาร์ม เซิร์ฟพรีเมียม ทุกเซิร์ฟเนี่ยยิงกันตายนะครับ ยิงกันตายหมดเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมไปลากบอสไปฟาร์มก่อน นี่เป็นบอสตัวที่สองนะครับ โอ้โห โอ้โอ้โอ้ ไม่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  <laughs> เอาบอสไปไหนแล้ววะ บอสไปไหนแล้วฮึบ โอเค ก็แม็กไม่น่าจะพอนะครับ ดูจากทรงแล้ว ซีแม็กถูกกว่าแม็ก จี สามหก มากนะครับ โอเค ไม่รู้เสียงดังไปหรือเปล่า เบาเสียงหน่อยแล้วกัน คือแบบว่าใครมาฟาร์มก็ระวังตัวด้วยนะครับ ก็เซิร์ฟยิงกันตายนะ เซิร์ฟยิงกันตายนะครับผม อันนี้ก็ผมเล่นอยู่เป็นพรีเมียมนะ เข้ามาในพรีเมียม ก็ใครโชคดีก็จะเกิดเมือง ดีนะครับ แต่ว่าใครโชคไม่ดีก็จะเกิดเมืองแบบผม <laughs> คือแบบว่าเดินกันเหนื่อยนะครับ เหนื่อยล้านะครับ สุดยอดอะ มีด Modify นี้ไว้ก่อนเลย โอเคผม ตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟ ต่อไปแล้วนะ ซึ่ง เดี๋ยวผมลากบอสมายิงก่อนดีกว่า คือผม ลืมได้ยังไงว่าเขามีระบบ skin นะครับ เป็นเซิร์ฟแนว นิวซี แท้ๆแต่ผมดันลืมนะว่ามันมีระบบแนว skin นะ ซึ่งอ่ะผมก็เอามาแล้วนะนี่เป็น skin แจกฟรีนะครับ เรียนรู้เลย นะเขาแจก skin ยู เอส เอ นะครับ มีแบบว่าครบเซตกันเลยทีเดียว นะผมก็เรียนให้หมดเลยแล้วกัน ตั้งแต่ฟาร์มมานี่ผมยังไม่เจอ snipe เลยนะ คือผมจะบอกว่าของฟาร์มเซิร์ฟนี้แบบว่ามีราคามากนะครับ ไม่แบบมีในระดับหนึ่งอะเอาง่ายๆนะ โอ้ นะ skin ก็ประมาณนี้นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีของนะเออนะเดี๋ยวค่อยๆฟาร์มไปแล้วกัน ก็เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปยิงนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับคลิปยิงนะ แต่ว่าคลิปนี้ก็ขอฟาร์มไปก่อนเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนนะครับ เซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่ แล้วก็ผมมาเล่นช่วงเช้าๆด้วยไง เฮ้ย โอ้โห ไม่น่าเสียตังค์ซื้อกระเป๋า นี่ไงพูดถึง snipe snipe drop เลยนะ คิว บี นะครับ drop คิว บี เลยนะ โอเคผม ตอนนี้อยู่เซิร์ฟต่อไปแล้วนะ ซึ่งได้ยินแต่เสียงบอส บอสแม่งไปไหนวะ นี่ไง มาเลยครับน้อง มาเลย เอ้า ไม่มาวะ เอามาแล้วมาแล้ว <laughs> มีปัญหา มีปัญหากับบอสนะครับ ของนี้ drop ของสองชิ้นนะครับ ของ drop ดีนะ ไม่น่าเกลียดนะครับ ใครฟาร์มขยันฟาร์มก็ drop ได้นะ เอ้ย ก็ ก็ฟาร์มได้นะ เออ ซึ่ง ผมบอกได้เลยว่า พวกเซิร์ฟแนวนี้นี่ แบบว่าเซิร์ฟเปิดใหม่ๆนะครับ ก็ใครฟาร์มก่อนก็มีของใช้ก่อนนะ มีของใช้ก่อนแล้วก็ เอาไปขายได้นะ แบบถ้าคนเขาตามมาเล่นเยอะๆเนี่ย รู้เรื่องนะครับ โอ้โห ตายยากด้วย อ่ะ แล้วก็ผมจะบอกไว้ว่า เออ ย้ำนะ ย้ำว่าเซิร์ฟเนี่ยยิงกันตายนะครับ ทุกเซิร์ฟเลยนะ ที่ว่า เอาไว้ฟาร์มเอาไว้อะไรเงี้ย อ้าว รู้สึกว่า <laughs> จะ bug หรือเปล่า โอเค อุ้ย มีกระเป๋าด้วยนะครับ ก็ของ drop อืม พูดถึงว่าของ drop ดีก็มีกล่อง drop ให้เลยนะ ก็สำหรับใครจะฟาร์มก็แนะนำไปฟาร์ม Airport Airport นอราดนะครับ เสียดายไม่ ไม่มีนาโต้นะ ถ้ามีนาโต้นี่ของฟาร์มนี่เยอะนะครับ จากประสบการณ์จากใจคนเล่นนิวซีแท้มานะ ก็ผีก็อยากให้แอดมินปรับว่าตีตัวตายด้วยนะ อันนี้ย้ำนะครับว่าอยากให้แอดมินปรับถ้าปรับได้นะผม ตอนนี้ก็อยู่เซิร์ฟสุดท้ายแล้วนะผมฟาร์มเซิร์ฟนี้ก็พอแล้วนะ ซึ่ง ก็ถ้าจะมาฟาร์มอีกผมก็น่าจะโดนดักนะครับ <laughs> น่าจะโดนดักนะหลังจากปล่อยคลิปนี้ไปโดนดักแน่ๆนะครับน่าจะโดนดักแน่ๆซึ่งก็จะรีบฟาร์มแล้วก็จะรีบ นั่นไงมันตามผมมาละ รีบฟาร์มแล้วก็รีบไป อ่าฮะเอามัน drop มันนี่อย่างนี้เลยเหรอโอ้โหแต่ได้น้อยมาก <laughs> น้อยมาก น้อยจริง มาเลยมาเลย ก็ใครอยากได้ยาก็ไปฟาร์ม ไม่รู้ว่ามันเหมือนหลัก ปกติไหมนะว่าถ้าอยากได้ยาโอ้ผมลืมลืมกล่องได้ไง คือแบบว่าใครอยากได้ยาก็ไปโรงพยาบาลใครอยากได้ปืนก็ไปตำรวจนะครับก็เป็นหลักแบบว่าปกติของวาซีเลย เอา เอา ไปไหนอะ <laughs> หาย What the fuck ไปไหนอะ เอาเฮ้ย บอสหายครับทุกคน อุ้ยเชี่ย โอ้ยิงแทงบอสอย่างนี้เลยละกัน โอ้ ซิกนิ่งมาก หรือคิดไปเองปืนมันไม่ดีดเลยนะ ปืนมันไม่ดีอุ้ย โดนผีตบตาย โอ้โหแล้วคือจะบอกว่าเกิดไกลมากอย่าไปหาโดนผีตบตายนะครับทุกคน คือมันไกลแบบ ไกลในระดับหนึ่งเลยนะ อย่าสรรหาทำนะ <laughs> เมื่อกี้แบบไอ้นี่ไง มั่นใจว่ายังไงก็ปั๊มยาติดไงแต่ว่า ลืม มึงมา <laughs> มานี่เลย มานี่เลย มานี่เลยมานี่เลย เจอกันแค่นั้นแหละ ใช่เลยนี่ มา อ่าฮะมาดิเฮ้ย คือแบบว่า จังไรชิบหาย <laughs> โอ้โหบอสเลือดลี ไอ้ฟาร์มครั้งสุดท้ายแม่งไอ้นี่จัดเลย โอ้โห ของไม่น่าเหลือทุกคนเรียบร้อย เรียบร้อยเลย มี snipe เป็ดด้วยเหรอ วอตเอา snipe เป็ดด้วยนะทุกคน ไอ้ แบบ พูดไม่ถูกเลยตอนเนี้ย ของรีละ โอ้ไม่ โอ้ไม่ใช่ปะวะตายตรงไหนโอ้นี่ไง เออ ตกใจหมดนึกของรี ของรีนี่จบเลยเอ้า skin อะไรล่ะ เอ้า <laughs> มันใส่ยังไงวะเฮ้ย นี่ ต้องลากเอาไปใส่ สุดยอดครับสุดยอด บอกเลยว่าอย่าหาตายนะ เกิดไกล นะครับ เกิดไกลมาก ตอนนี้เจออะไรก็เก็บเก็บไปก่อนนะครับเก็บหมด โอเค อาจจะตัดคลิปมั่วๆหน่อยนะ แต่ว่า ก็ไม่อยากให้คนดูเบื่อไง เพราะว่ามันก็มีแต่วิ่งฟาร์มนะครับ ก็พยายามตัด ให้คนดูดูแบบว่า เออ มันมีอะไรน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ย โอ้โห โอเค ก็ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปแบบว่าแนวแบบว่าวิ่งยิงยิงหน่อยนะ เพราะว่า อืม ก็น่าจะฟาร์มพอสมควรแล้วนะครับ ฟาร์มก็อาจจะเป็นคลิปดักฟาร์มนะครับ อาจจะเป็นคลิปดักฟาร์มหรือไม่ก็ไป พี วี พี นะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจด้วยนะครับผม ก็ใครสำหรับใครที่อยากตามมาเล่นนะ ก็ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ ไปจอยกันได้นะครับ บาย